เมนูวันนี้สามีกินด้วยนะคะ ไก่ผัดผงกะหรี่ค่ะ ก็จะมีเนื้ออกไก่หั่นชิ้น หอมหัวใหญ่ ต้นหอมซอย ปาปริก้า สีเหลืองและแดงค่ะ ผงกะหรี่ที่ตีกับไข่ไก่สองฟอง น้ำมันหอย ผงปรุงรส น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ อันดับแรก ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปผัด ใส่เนื้อไก่ค่ะ ผัดให้เนื้อไก่สุกเลยนะคะ เราจะใช้วิธีปิดฝาไก่จะสุกเร็วขึ้นค่ะ แค่หนึ่งนาที ก็เปิดฝากลับด้านอีกหนึ่งรอบก็สุกแล้วค่ะ ปิดฝาอีกหนึ่งรอบค่ะ ตอนนี้ไก่สุกแล้วนะคะ เราก็จะเอาผงกะหรี่ที่ปรุงรสค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ผักได้เลยนะคะ ถ้าใครจะทำประยุกต์ทำข้าวผัดก็ ตอนนี้ก็ใส่ข้าวได้เลยค่ะ เป็นข้าวผัดพริกแกงกะหรี่ไก่นะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราปิดฝาให้ไข่สุกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวกล่องของเราสองคนสามีภรรยานะคะ ผัดหนึ่งกระทะ อกไก่หนึ่งชิ้น ทำข้าวกล่อง ไปทานที่ทำงานกันค่ะ